สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะชื่ออะไรมั่งเนาะนี่สองคนนี่ มาเห็ดหยังนอนี่สองคนนี่
แถวนอร์เวย์ค่ะ อันนี้ลุงลุงนอร์เวย์จ้า
อ๋อพี่รุ่งค่ะสวัสดีค่ะพี่รุ่ง
อ๋อจ้าสวัสดีจ้า
อันมา
พอดี
มาเบิ้งมาเบิ้งค่ะมาเบิ้ง
มาขออันหมากลูกดิบเพิ่นนี่แหละเบิ่งแหน่แดงจริงๆ
เสียวไปเฮ็ดหยังนี่พี่รุ่ง
สะอ่อนสิไปอันสิไปอันสั่วกิน
จ้ะ
มึงเนี่ย
อืม
มึงแหน่มึงแหน่
เบิ่งเบิ่งหน่วยมันดู
สิไปสั่วกินได้นี่สั่วใส่ปลาแดก
โอ้ยเป็นตะแสบแท้เนาะ
เบิ่งแหน่ ตาแซ่บคัก
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแจ๋วแจ๋วนอร์เวย์จ้า
แจ๋วนอร์เวย์เนาะ
อัน
แจ๋วกันมาเก็บลูกริบส์คือกัน
มามาคือกันค่ะจะออนไลน์ค่ะแดงงามหลายค่ะ
แมนหลายหลายเนาะ
เบิ้งค่ะ เบื้องต้นพูดให้งามค่ะ เบื้องต้นพูดให้งามค่ะเบื้องต้นแต่ว่าบ่ทันได้สุกค่ะ
จ้า ตัวนี้ยังไม่ได้สุกค่ะนี่
นี่
เพิ่นมาขอเพิ่นมาขอไอ้ลูกริบส์
เบิ้งแดงพึ่ง เนี่ยค่ะ ถ้าเขาสุก
ที่บ้านยายยายสันของเป็นยายของน้องนุชน้องนุ่นค่ะ
ถ้าเขาสุกแล้วเขาเขาสี ค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วสีเขาจะช้ำกว่านี้นิดนึง
อ๋อโอเคค่ะ
รสชาติอร่อยค่ะกินกินอร่อยค่ะเปรี้ยวอมหวานค่ะ
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
โอ้ยดีมากเลย
พอแล้วเด้นี่ ได้หลายคัก
เอาอีกก็ได้พี่รุ่ง
เฮ้ยได้หลาย
เอาสีขาวไปผสม
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เดี๋ยวสิแพงไว้ก่อน
สี
พอแล้ว
มื้อเก็บมือรุ่น
เก็บอีกเก็บอีก
ถามมาเก็บมือรุ่น
จ้ะ ไปเอาอีก
ค่ะ
อันนี้มันหน่อยโพด
เบิ่งแน่เปิดเบิ่งให้เบิ่งแน่แดงจริงคืนอยู่
สีขาวมันรสชาติเป็นยังไงค่ะเว้าให้เว้าให้วีเอฟซีฟังแน่
อัน อ่าตัวตัวตัวสีแดงนี่จะออกหวานแต่ว่าตัวตัวสีขาวนี่เขาจะ
อืม
หวานโดดกว่านิดนึง
มานี่มานี่
โอ
กินกินอร่อยค่ะ
้ โอเค
ลูกสีขาวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เบิ่งให้แน่นี่
นั่นสีขาวอันนี้เป็นต้น
ตัวนี้สีสีเขาจะไม่สวยเท่าสีแดงแต่
พันธุ์นี่จะเป็นสีขาวสีไม่สวยแต่ว่าจะอร่อยกว่า
แต่เขากินอร่อยนะคะ
นี่ค่ะนี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นสีเหลือง
เนาะ อ่า ทานให้ดูหน่อยค่ะพี่รุ้งคนสวย
ทานโชว์ค่ะทานโชว์
อ่าทานโชว์อ่ะพี่รุ้งทานโชว์ก่อน
โอ้ยมึงกันนะ
ปลอดสารพิษค่ะผัก
กินให้เบิ่ง
หวานอีหลี
ผักสวนครัวพื้นบ้านผลไม้พื้นบ้าน
เย้ อืม
<laughs> เป็นตะแสบคัก <laughs> เอออ่าอันนี้แจ๋วทานโชว์
อืม
ได้เลยค่ะได้เลย
หน่อย ค่ะ เนี่ยเพิ่นมาขอว่าโอ้ยมาเก็บเอาไปโลดว่าสลอกวิตามินซีหลายค่ะริปส์
อร่อยค่ะ
นี่นี่แหละเขาเอิ้นอะไร
อุ้ย
ของ
กินไว้นี่แซ่บอีหลี
เหมือนพวงองุ่นเลยเนาะ
ของหากินยากกินปีละเทือได้จ้านี่แม่ปีละเทือได้กิน
แล้วก็เอาไปตัดตองงาม
อุตส่าห์นั่งออกมาให้ออกให้กินกินนั่งแน่นี่แม่
อืม แมนอยู่
ตาลิโตนนั่ง
ใช่ปีปีนี้ดกอีหลีค่ะจนแบบว่าต้นมันไอ้นี่
อุตส่าห์ อุตส่าห์มาให้กิน
จนต้นมันแบบว่าอ่อน
อร่อยค่ะ
นี่ผลไม้ธรรมชาตินี่ผลไม้ธรรมชาติบ่มีสารพิษนี่
โหนมนาวลง ใช่ที่นี่อุดมสมบูรณ์เนาะอยากกินหยังก็ได้กิน
หากิน โอ้ยกันยังวะ
นะพอละ
อืมมันมันหน่อยปวดด้วยนี่เก็บไปอีก
จะมัน เป็นบุญปากบุญมือผู้ปนปลูกไหมปลูกได้กินหน่วย
จ้าเก็บไปอีกจ้าพี่รุ่งแจ๋วเก็บไปอีก
สะอ่อนครับ
สะอ่อนเนาะ
จ้า
โอ้ยแผลที่ใกล้ใบแผลหลายๆครับ
นี่เดี๋ยวต้นต้นนี่จะหวานกว่านิดนึงเด้
ถ่ายมันสุกก่อน
พอละละ
ค่ะอันนี้ต้นนี้จะออกสีออก
เดี๋ยวโซนมันโซนมันหลาย
สีแสดยังไม่ได้สุกเต็มที่ค่ะสองสาว สองสาวมาเก็บ ลูกไม้ลูกเบอร์รี่ค่ะ อุ้ยวิวกำลังสวยเลย ไหนหันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อยค่ะอ่ะโบกมือหน่อย โอเค อ่า ฝากฝากให้กดติดตามด้วยนะ
จ้าจ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม
กดติดตามนุชนุ่น Channel
จ้านุ่น Channel นะจ๊ะเดี๋ยวจะกดติดตามนะจ๊ะ
จ้า นี่ เอฟ ซี อันนี้เป็นสองคนนี้กำลังจะติดตาม
อันนี้เอฟ ซีตัวยงของน้องนุ่น Channel นะคะ
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
จะเป็นจะเป็นในเอฟ ซี ให้นะจ๊ะ
ช่องดีๆมีสาระของน้องนุ่นนะคะ
ขอบคุณมาก
นุ่น Channel ค่ะติดตามค่ะ
นุชนุชนุ่น Channel
นุ่น
นุ่นค่ะ
นุช
Channel
นุชนุ่น นุช
นุ่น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 
นุ่น
นุช
Channel
Channel
นุชนุ่น Channel ค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแจ๋วบ๊ายบายยัง บ๊ายบายค่ะ